อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดพร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัยผู้ประกอบการก้าวไกลระบบคุ้มครองสุขภาพไทยยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพพบกันในตอนการผลิตเครื่องสำอางที่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคต้องรู้ตอนที่2ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ
การประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์สุขภาพจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.มุ่งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการในทุกขั้นตอน สำหรับการขออนุญาตผลิตภัณฑ์สุขภาพอย.มีระบบให้คำปรึกษาออนไลน์ในรูปแบบใหม่ Consultation e-Service ซึ่งเป็นการให้คำปรึกษาในการดำเนินการต่างๆของผู้ประกอบการทั้งเรื่องกฎระเบียบหลักเกณฑ์เพื่อให้ผู้ประกอบการเกิดความสะดวกและรวดเร็วในการขออนุญาตการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์การโฆษณาซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบการสามารถติดต่อได้โดยตรงที่ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จชั้น 1 สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในส่วนต่างจังหวัดสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกพร้อมให้คำแนะนำในขั้นตอนต่างๆนอกจากนี้ผู้ประกอบการยังสามารถยื่นขออนุญาตแบบออนไลน์ผ่านระบบ e-submission ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการยื่นขออนุญาตที่สะดวกสบายมากขึ้น หากผู้ประกอบการมีข้อสงสัยใดๆในการขออนุญาตผลิตภัณฑ์สุขภาพสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนอย. 1556 หรือผ่านทางเว็บไซต์อย.
สัปดาห์ที่แล้วทางรายการได้นำเสนอในประเด็นการผลิตเครื่องสำอางที่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคต้องรู้ตอนที่ 1 โดยได้พูดคุยเกี่ยวกับสินค้าเครื่องสำอางในประเทศไทยจัดเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อยู่ในการกำกับดูแลของอย.
นอกจากอย.แล้วที่ได้ดูแลงานคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องนี้แล้ว ภาคเอกชนอย่างสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยก็มีบทบาทในการดูแลผู้ประกอบการด้านเครื่องสำอางด้วย และการเป็นผู้ประกอบการเครื่องสำอางที่ดีต้องเป็นอย่างไร วันนี้มาสู่ตอนที่ 2 แล้วค่ะ กับวิทยากรท่านเดิม ซึ่งท่านก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับดร.เภสัชกรหญิงนีรนาถ จินะชัย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเครื่องสำอาง สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณนกค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันในตอนที่ 2 นะคะอาจารย์ อาจารย์คะ ก่อนอื่นอยากทราบว่าผู้ประกอบการเครื่องสำอางต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะอาจจะขออนุญาตออกตัวนิดนึงว่าวันนี้ก็จะมาแชร์นะคะประสบการณ์ ไม่ได้มาในฐานะที่เป็นนักวิชาการอย่างเดียวนะคะก็คือจะมาแชร์ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคด้วยแล้วก็เป็นผู้ประกอบการ เองด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือถือโอกาสเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะคุณนก
ค่ะ
จากคำถามที่ถามว่า เราจะเตรียมตัวเป็น
ค่ะเตรียมตัวอย่างไร
ด้านเครื่องสำอางได้อย่างไรเนี่ย
ค่ะ
เราต้องถามตัวเราเองก่อนนี้ในกลุ่มที่เขายังไม่เคยที่จะเป็นผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่า มีสองคำถามคำถามแรกเนี่ย เราต้องการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล อันนี้สำคัญนะคะก็คือเนื่องจากว่า ภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยอย.เองเนี่ยเวลาเราจดแจ้ง ผลิตภัณฑ์กลุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะจดแจ้งในนามบุคคลธรรมดาก็ได้หรือในนามนิติบุคคลก็ได้อันนี้ท่านเองจะต้อง มีโจทย์อยู่ในใจแล้วก็เมื่อท่านเลือกแล้วที่จะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยท่านต้องทำตัวให้ถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าท่านเลือกที่จะเป็นนิติบุคคลหรือรูปแบบบริษัท ท่านก็จะต้องไปจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์นะคะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ท่านจะต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะให้ถูกต้องตรงนั้นด้วย คำถามที่สองกลับมายังผู้ประกอบการเนี่ย นอกจากทราบในประเด็นที่หนึ่งแล้วเนี่ยต้องทราบว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการแบบไหน ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าท่านเป็นบุคคลธรรมดาแต่ว่าท่านอยากจะ
ค่ะ
ผลิตเครื่องสำอางขายในเมืองไทยเนี่ย ท่านไม่มีโรงงานเนี่ยท่านจะทำอย่างไรถูกไหมคะมันก็จะย้อนกลับมาเหมือนตอนที่แล้วที่เรามามองว่า คำว่าผู้ประกอบการหรือผู้รับผิดชอบตามกฎหมายในธุรกิจของ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยมีอยู่3กลุ่ม ก็คือ1ผู้ผลิตเพื่อขายในประเทศส่งออกหรือแบ่งบรรจุอันนี้ท่านอยู่กลุ่มนี้หรือเปล่า นะคะอันที่2ท่านต้องการแค่เป็นผู้นำเข้าสินค้าเครื่องสำอางมาจากต่างประเทศแล้วก็มาขายในเมืองไทยหรือเปล่า แล้วก็กลุ่มที่3ท่าน เป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยท่านรับจ้างการผลิต เครื่องสำอางให้กับบุคคลธรรมดาที่ต้องการเป็นนักธุรกิจหรือเปล่าอันนี้ก็จะทำให้เราชัดขึ้นว่าเรามีการเตรียมตัวตรงนี้เรารู้นะว่าเรายกตัวอย่างถ้าเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดาเราต้องการที่จะทำธุรกิจตรงนี้เราก็ต้องมามองหาว่ากลุ่มที่3ที่เป็นผู้รับจ้างการผลิตเครื่องสำอางที่เขาทำตัวถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมีใครให้เราเลือกมาช่วยเราทำธุรกิจตรงนี้ได้หรือไม่อันนี้ก็คือเป็นการคิดเบื้องต้นในการที่จะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะคะอันนี้คือเป็นวิธีการปฏิบัติตนนะคะคุณนกค่ะ
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะมาพูดถึงเรื่องการจดแจ้งเครื่องสำอางกันบ้างยุ่งยากไหมคะอาจารย์การจดแจ้งเครื่องสำอางต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ต้องเรียนชมอย.นิดนึงนะคะ
อือฮึ
ทางกองควบคุมเครื่องสำอางนะคะอันนี้เป็นไฮไลท์ที่ดิฉันเองเนี่ยไม่ได้แต่ตัวดิฉันเองนะคะดิฉันได้สอบถามเพื่อนผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจตอนนี้ทุกคนชมนะเป็นคำชมเดียวกันเลยว่าต้องขอบคุณอย.ที่สร้างระบบการจดแจ้งเนี่ย
ค่ะ
ที่สอดรับแล้วก็เพื่อประโยชน์แล้วก็ประหยัดเวลานะทำงานได้รวดเร็วมากหลายคนบอกถึงกับบอกว่าโอ้ มันสะดวกพอๆกับเขาเรียกว่า ระบบที่เราเสียภาษีเลย
<chuckles>
คือเพียงแต่ว่าอันนี้มันจะมีนิดนึงว่าระบบที่อย.ใช้เนี่ยอย.ใช้ระบบ PUS นะคะแต่ว่าเวลาท่านซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่จะจดแจ้งเนี่ยท่านขอให้มีความรู้เบื้องต้นนิดนึงนะท่านก็จะทำได้ละ ความรู้เบื้องต้นที่จะเข้าไปใช้งานในระบบ PUS เนี่ยอันดับแรกเนี่ยท่านจะต้องรู้ในเรื่องของว่าสินค้าท่านเนี่ยผลิตที่โรงงานไหน นะคะอันนี้เราต้องชัดถ้าเกิดเป็นนำเข้าก็นำเข้ามาจากที่ไหนนะคะถ้าผลิตในเมืองไทยก็คือผลิตจากโรงงานไหนและท่านต้องมั่นใจก่อนว่า แหล่งของเครื่องสำอางที่ท่านผลิตในเมืองไทยหรือที่ท่านนำเข้ามาเนี่ยจะต้องมาจากแหล่งที่ได้รับมาตรฐาน ที่เป็นที่ยอมรับของภาครัฐก่อนอันนี้เป็นเบื้องต้นแล้วท่านถึงจะเข้าไปจดแจ้ง
ค่ะ
ชื่อโรงงานในอย.นะคะประเด็นที่1ประเด็นที่2ท่านต้องทราบว่าเครื่องสำอางที่ท่านจะขายในเมืองไทยเนี่ย หรือท่านจะผลิตเนี่ยท่านมีสูตรส่วนประกอบอย่างไร นะคะเพราะว่าเวลาระบบจดแจ้งเนี่ยมันเป็นระบบออนไลน์ online submission เนี่ยมันสะดวกก็จริงแต่ท่านต้องเข้าใจว่าท่านต้องกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับสารที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางให้ครบนะคะแล้วก็ท่านต้องทราบด้วยว่าตัวไหนที่เป็นสารที่อย.ควบคุมให้ใช้อาจเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางได้ สารไหนเป็นสารกันเสีย สารไหนเป็นสีที่ใช้ในเครื่องสำอางอย.อนุญาตให้ใช้สารไหนเป็นสารกันแดด นะหรือสารไหนเป็นสารห้ามใช้ท่านอาจจะต้องมีความรู้เบื้องต้นตรงนี้นิดนึง หลายคนจะเริ่มงงว่าถ้าเกิดไม่มีความรู้จะทำยังไงอย.ก็จะมีเว็บไซต์ที่มีออกประกาศมาชัดเจนเลยว่าสารที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยมีกี่รายการอนุญาตให้ใช้ตัวไหนบ้างในเครื่องสำอางและให้ใช้ได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะท่านอาจจะศึกษาเบื้องต้นตรงนั้นก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาท่านจดแจ้งเนี่ยท่านก็จะสามารถที่จะเข้าไปจดแจ้งในระบบของอย.เนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็ คือนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นระบบที่ออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันจะมีสองกระบวนการในกลุ่มที่อย.เขาทำที่เป็นเขาเรียกว่า Auto Approval ก็คือการให้ approve ได้ทันทีเนี่ยถ้าเกิดท่านได้กรอกข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ล้างออกได้เลยเนี่ยก็คือจะได้รับการ approve แล้วท่านก็สะดวกมากนะคะอันนี้ต้องเรียนว่าท่านมีความรู้เบื้องต้นท่านจดแจ้งท่านได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ระบบที่ในกลุ่มเนี้ยที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับล้างออกเนี่ยสามารถอย.เขาปรับระบบให้เอื้อท่านจดแจ้งได้24ชั่วโมงนะคะไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็
ค่ะ
อย.เขามีเจ้าหน้าที่ที่จะให้ความรู้ถ้าเกิดเราเองเนี่ยมีข้อสงสัยเราสามารถที่จะเป็นรายใหม่เราไม่มีความรู้ตรงนี้เราโทรไปถามเลยเช็คจากเพื่อนสมาชิกสมาคมว่าหลังจากที่ท่านได้ลองใช้ในรายใหม่เนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงใช้ระบบเนี่ยติดขัดยังไงมีคนบอกว่า โอ้ได้โทรติดต่ออย.แล้วเนี่ยปรากฏว่าได้รับความช่วยเหลือดีมากนะคะสามารถที่จากเดิมไม่เคยทำเป็นเนี่ยก็สามารถที่จะจดแจ้งได้แล้วตอนนี้อันนี้ต้องถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับการพัฒนาการใช้ online submission ให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพด้านอื่นด้วยด้านยาด้านเครื่องมือแพทย์ในอนาคตหรือด้านที่เขาจะมองตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นดิฉันมองว่าตรงนี้เป็นจุดการจดแจ้งที่ดีมากนะคะแล้วก็ในเชิงของค่าใช้จ่ายหลายคนจะกลับมาถามดิฉันเหมือนกันนะเวลาฉันพูดในนามสมาคมเนี่ยก็จะมีคน
<chuckles> ค่ะ
ผู้ประกอบการหลายรายว่าเอ๊ะมันแพงไหมนะมัน ค่าใช้จ่ายตรงนี้เท่าไหร่นะคะก็อยากจะเรียนทั้งผู้ฟังว่าไม่แพงเวลาท่านจดแจ้งเนี่ยต่อ1ตำรับหรือ1สูตรเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ 1,000 บาทนะคะ100 บาทแรกเนี่ยคือเป็นค่าคำขอนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเวลาอย.เขาพิจารณาแล้วเราได้รับการอนุมัติเนี่ยท่านก็จะจ่ายอีก900 บาทก็คือรวมต่อ1ตำรับ 1,000 บาทนะคะหลายคนก็คิดว่าตรงนี้มันน่าจะสามารถที่ทำให้ท่านเนี่ย ประกอบธุรกิจได้นะคะมันไม่ได้แพงเกินไปแล้วก็ดิฉันมองว่ามันมีอายุ3 ปีนะคะแล้วก็สามารถที่จะ พวกเราผู้ประกอบการไม่ว่าระดับไหนก็สามารถที่จะแบกรับภาระตรงนี้ได้ไม่น่าจะมีปัญหาคุณนกค่ะ
ค่ะก็สรุปได้ว่าผู้ประกอบการนะคะก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะคะศึกษากฎระเบียบต่างๆนะคะที่ของอย.มีนะคะก่อนจดแจ้งนะคะเพื่อจะได้จดแจ้งอย่างสะดวกและราบรื่นนะคะโดยก็จดแจ้งอย่างที่อาจารย์บอกนะคะผ่านระบบออนไลน์นะคะก็จะทราบผลได้ทันทีนะคะถ้าเอกสารพร้อมก็อาจจะอนุมัติได้เลยค่ะช่วงแรกนี้คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบแล้วว่าผู้ประกอบการเครื่องสำอางต้องเตรียมตัวอย่างไรและการจดแจ้งเครื่องสำอางนั้นไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะเตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมก็จะจดแจ้งได้อย่างง่ายๆเลยค่ะช่วงนี้พักฟังสิ่งดีๆจากรายการสักครู่กลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
ณดินแดนน้ำแข็งที่ซึ่งมีราชินีผู้ปกครองดินแดนผู้งดงามนามว่าเอลซ่า นอกจากเรื่องบริหารบ้านเมืองแล้วเนี่ย เธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะแม่เอลซ่าราชินี beauty blogger อีกด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อก็จะเป็นล้างหน้ายังไงให้หมดจดไม่มีตกค้าง ต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะจ๊ะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทุกคน ทั่วแคว้นเอเรนเดลเนี่ยไม่มีใครปังเท่าแม่หรอกนะครับ และเอลซ่าก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าโอลาฟ เอลซ่าทำอะไรอยู่อะ <laughs> นี่มันใครเนี่ย ตกใจอะไรกันละโอลาฟ นี่เอลซ่าหน้าสดเองทำเป็น over-acting เดี๋ยวตบหรอก อ้อราชินีเอลซ่าน่ะเองตกใจหมดเลย แล้วมีอะไรงั้นเหรอ อุ้ยลืมตัว แล้วมีธุระอะไรเหรอโอลาฟ คือว่าฉันนะไปเจอใบปลิวโฆษณาเครื่องสำอางสรรพคุณแบบว่าว้าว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 มากเลย เพื่อเอลซ่าจะสนใจเนี่ยเลยเอามาเพื่อ นี่มันโฆษณาเกินจริงนี่นาโอลาฟ การโอ้อวดสรรพคุณที่เกินจริง อย่างเช่น การเปรียบเทียบผลที่ได้จากการใช้เครื่องสำอาง ว่าดีกว่าการทำหัตถการทางการแพทย์ อ้างว่ามีผลต่อสุขภาพ หรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางร่างกาย เช่น รักษาสิว ฝ้า ผิวขาวออร่า กินแล้วผอมเฉพาะส่วน อ้างว่ามีสรรพคุณรักษาโรค ถือเป็นการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมาย อันตรายนะจ๊ะ แย่จริงๆเลยนะคนพวกเนี้ย หลงใช้นั้นหน้าพงหน้าพังกันหมดพอดี ดังนั้นการใช้เครื่องสำอางให้ถูกต้องจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การล้างเครื่องสำอางต้องล้างให้ถูกวิธี ไม่หลงเชื่อเครื่องสำอางที่มีโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ทดสอบเครื่องสำอางก่อนซื้อ เลือกซื้อเครื่องสำอางจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ควรซื้อเครื่องสำอางที่มีเลขที่ใบรับจดแจ้ง หากมีอาการตาผิดปกติ เช่น ตาแดง ตาบวม หรือระคายเคืองตา ควรปรึกษาจักษุแพทย์ และสุดท้ายระมัดระวังในการใช้เครื่องสำอางด้วยนะจ๊ะ ไม่ยากเลยเห็นไหม แค่ใช้ให้ถูกใช้ให้ดี แค่นี้ก็สวยกันหมดแล้วล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในประเด็นการผลิตเครื่องสำอางที่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคต้องรู้ตอนที่ 2 ค่ะ เรายังอยู่กับดร.เภสัชกรหญิงนีรนาถ จินะชัย กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเครื่องสำอางสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยค่ะ เริ่มต้นช่วงที่ 2 นี้ อาจารย์คะอยากทราบว่าผู้ประกอบการมีหน้าที่จัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องสำอางไว้เพื่อการตรวจสอบการจัดเตรียมข้อมูลผลิตภัณฑ์ จะมีใครช่วยพวกเขาได้บ้างคะกับผู้ประกอบการนะคะในการตรวจสอบจัดเตรียมข้อมูลนะคะ
นกขอบคุณมากค่ะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเนาะคือดิฉันได้เรียนในเบื้องต้นนะเมื่อตอนที่แล้วว่าในเรื่องของการจดแจ้งในเรื่องของการดูแลตนเองในก่อนการวางตลาดเนี่ยทั้งผลิตรับจ้างผลิตและก็นำเข้าเนี่ยดูจะไม่ยุ่งยากแล้วก็มีความสะดวกนะคะมากมายเหลือเกินนะคะเราสามารถที่จะทำกระบวนการตรงนั้นเนี่ยก่อนการวางตลาดเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ภาระงานอันหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการที่ดีนะคะที่ท่านจะทำตรงนี้ท่านจะต้องสามารถที่จะ
ค่ะ
จัดเตรียมนะคะข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องสำอางไว้พร้อมกับการตรวจสอบชี้แจงต่อผู้บริโภคหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งอย.ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องชี้แจงนะคะในประเทศไทยตอนนี้ฉันต้องเรียนว่าเราเองเนี่ยเราได้การเอาทั้งในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เรามีการ เรา adopt หรือทางภาษาก็คือเรามีความสอดคล้องกับกฎบัตรอาเซียน ก็คือทั้ง10ประเทศเนี่ยเรามีการตกลงร่วมกันในเรื่องของการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์กลุ่ม นะคะในเรื่องของการจดแจ้งและในเรื่องของการจัดเตรียมผลิตภัณฑ์สำหรับการตรวจสอบเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยพอเราไปรับกฎบัตรอาเซียนในด้านนี้มาเนี่ยเราเองก็มาดูบริบทของประเทศเรา มาดูบริบทของเมืองไทยว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยทุกระดับเนี่ยสามารถที่จะมีความพร้อมในการจัดเตรียมข้อมูลตรงนี้พร้อมกับการตรวจสอบ เราเลยสามารถที่จะ ออกประกาศออกมาเป็นกฎหมายเลยว่าท่านเตรียมความพร้อมไว้3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือภาพรวมของเครื่องสำอาง เรื่องของ
ค่ะ
เอกสารที่ท่านจดแจ้งนะสูตรต่างๆซึ่งท่านมีอยู่แล้วพวกนี้เราไม่ห่วงเลยว่าท่านไม่มีนะคะข้อมูลเหล่านี้ในเมื่อท่านพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการตัดสินใจตอนต้นเนี่ยท่านต้องมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะคะและส่วนที่2ก็คือเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบ อันนี้ดิฉันอยากจะเรียนหลายผู้ประกอบการมาปรึกษาสมาคมหรือแม้แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยเวลาไปให้ความรู้หรือไปอยู่ในกลุ่มธุรกิจด้วยกันที่มีมาปรึกษาก็คือกังวลว่า อยากจะทำธุรกิจจังเลยแต่ว่ากลัวไม่มีความรู้ที่จะจัดเตรียมตรงนี้ฉันอยากจะเรียนบอกว่าอย่ากังวลเพราะว่าข้อมูลด้านวัตถุดิบเนี่ย เวลาท่านซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์เนี่ยเพราะว่าเราเองในเมืองไทยเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าถึงแม้เราจะเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเนี่ยแต่เรายังมีการนำเข้านะคะนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยมาผลิตเครื่องสำอางเนี่ยเกิน 90% นั่นหมายถึงว่าเวลาท่านจัดเตรียมเอกสารหรือ PIF เนี่ย PIF เนี่ยสำหรับการตรวจสอบเนี่ยข้อมูลด้านวัตถุดิบเนี่ยท่านไปซื้อนะคะวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์หรือบริษัทไหนเนี่ยท่านสามารถขอข้อมูลจากผู้ที่ขายให้ท่านนะคะซัพพลายเออร์เหล่านั้นเนี่ยที่เขาเอาเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยข้อมูลด้านความปลอดภัยนะคะข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุดิบเนี่ยเอามาให้ท่านเพราะท่านเป็นผู้ซื้อแล้วท่านเอามาจัดเตรียมเป็นเอกสารใน part ที่2ในส่วนที่2เรื่องของข้อมูลวัตถุดิบเนี่ยท่านไม่ต้องเขียนเอง เห็นไหมคะว่าอันนี้ท่านสะดวกละท่านเป็นผู้ผลิตรายเล็กรายย่อยแค่ไหนท่านซื้อวัตถุดิบเนี่ยท่านสามารถขอข้อมูลตรงนั้นมาเก็บไว้ได้ แล้วก็ในส่วนที่3ที่อย.เองอ่ะเขาต้องการให้เราเก็บเป็นข้อมูลไว้ที่บริษัทพร้อมกับตรวจสอบก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องสำอางสำเร็จรูป อันนี้ก็เหมือนกันทุกคนจะกังวลว่าเอ๊ะจะยังไงเพราะว่าเราเองก็ไม่มีความรู้ในการเขียนเอกสารที่มันเป็นทางวิชาการตรงนั้นอันนี้อย่ากังวลถ้าหากว่าท่านได้ปฏิบัติตามหลักการของผู้ประกอบการที่ดีที่ดิฉันเคยเรียนเบื้องต้นที่บอกว่าเอ้ยผลิตเบื้องต้นทำยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ข้อมูลในการผลิตเบื้องต้นกระบวนการผลิตเหล่านั้นเนี่ยที่ท่านมีบันทึก ซึ่งภาษาอังกฤษหลายท่านทราบอยู่แล้วที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็คือเรื่องของ batch record เนี่ยกระบวนการผลิตนะเกี่ยวกับคุณสมบัติ นะคะหรือข้อกำหนดมาตรฐานของ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยท่านมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วของกระบวนการผลิตที่ท่านมี จะเห็นว่า ข้อมูลนะคะที่เราจัดเตรียมไว้อยู่ในเอกสาร PIF สำหรับการตรวจสอบเนี่ยไม่ยากเลยเราสามารถที่จะเอามาจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ณวันที่ทางภาครัฐหรือทางหน่วยงานที่เขาอยากจะดูตรงนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะรวบรวม เพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องมีจัดเตรียมไว้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าท่านทราบขอให้ทราบว่าท่านมีข้อมูลเนี่ยแต่ละหัวข้อที่ดิฉันเรียนให้ทราบเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างณวันที่ต้องการเนี่ยท่านสามารถที่จะกรุ๊ปนะคะหรือรวมเอกสารเหล่านั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ทางภาครัฐตรวจสอบได้ซึ่งโดยหลักการเนี่ย เวลาภาครัฐเนี่ยเขาขอดูเนี่ยเอกสารส่วนที่1เนี่ยเกี่ยวกับภาพรวมเครื่องสำอางเนี่ยท่านต้องมีทันทีซึ่งอันเนี้ยไม่น่าห่วงเพราะว่าท่านจดแจ้งได้ท่านได้รับการ approve ในเรื่องของการจดแจ้งมีสูตรนะคะมีโรงงานเอกสารเหล่านั้นเนี่ยเป็น part หนึ่งท่านมีอยู่แล้วพร้อมตรวจสอบทันทีส่วนที่2ที่3เนี่ยอย.ส่วนใหญ่จะให้ระยะเวลานะคะอย.ทั้งเมืองไทยและทั้งในภูมิภาคประเทศอื่นใน region เนี้ยก็คือจะให้เวลาประมาณ30วันในการที่จะจัดเตรียมท่านก็จะสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยพร้อมกับการตรวจสอบในระยะเวลาที่กำหนดได้โดยที่ไม่มีปัญหากับคุณนก
ค่ะอาจารย์คะมาถึงเรื่องที่ผู้บริโภคควรรู้บ้างนะคะผู้บริโภคจะรู้เท่าทันเครื่องสำอางปลอดภัยได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็ในฐานะที่หนึ่งในฐานะที่ ดิฉันเองก็เป็นผู้บริโภคด้วยนะคะ
<chuckles> บริโภคด้วยค่ะ
ค่ะอันเนี้ยสำคัญมากว่าเราเองเนี่ยทำยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะเป็นผู้บริโภคเนี่ยทำยังไงให้เราเป็นผู้บริโภคที่สามารถที่ฉลาดในการเลือกซื้อสินค้าเรากลุ่มเนี้ยก็อยากจะให้วันนี้เป็นโอกาสทั้งสองตอนนะคะตอนแรกตอนนี้พอเรารู้ว่าอ๋อกลุ่มนี้เป็นเครื่องสำอางนะไม่ได้เป็นสินค้าทั่วไปเป็นสินค้าที่ดูแลโดยภาครัฐและมีกฎหมายอะไรมาเกี่ยวข้องเนี่ยผู้บริโภคเองน่ะก็รู้กฎหมายเบื้องต้นอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเดินไปตลาดเราหยิบสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่งอ่ะเหมือนที่คุณนกเคยแชร์ว่า
อืม
อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยเราต้องดูในเรื่องของการจดแจ้งเขามีจดแจ้งไหมนะมี เลขรับแจ้งไหมสามารถเช็คได้ไหมตรงนี้ก็คือเป็นจุดเบื้องต้นในการที่จะผู้บริโภคเองเนี่ยรู้จักดูการดูฉลากสินค้านะคะอันที่สองก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าดูในเรื่องของการเคลมสรรพคุณนะคะว่าเหมือนที่ดิฉันเคยเรียนว่า แค่ไหนที่ว่าเป็นเครื่องสำอางสะอาดสวยงามถ้าเกิดมากกว่านั้นไปรักษา โรคนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็จะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเราถูกหลอกหรือเปล่าไหนบอกว่ามีเลขใบรับแจ้งเป็นเครื่องสำอางแต่ทำไมไปเคลมว่าเป็นยาเป็นรักษาโรคนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ทำให้เราเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดขึ้นว่าโอ้เราถูกหลอกหรือเปล่าก็คือตั้งข้อสงสัยพอเกิดข้อสงสัยเนี่ยเราจะทำอย่างไรหนึ่งสามารถทำได้2แบบนะคะสอบถามกลับไปยังภาครัฐนะคะดิฉันมองว่าอย่างภาครัฐเองเนี่ยนอกจากในหน่วยงานที่เป็นกองผลิตภัณฑ์เองเนี่ยยังมีหน่วยงานที่เป็นเขาเรียกว่ากองเขาเรียกว่าส่งเสริมศักยภาพผู้บริโภคซึ่งตรงนี้ผู้บริโภคเองสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ถูกไหมคะคุณนกในเชิงว่าเอ๊ะเขามีข้อสงสัยอะไรตรงนี้ก็คือ
อ๋อสอบถามได้ค่ะอาจารย์ค่ะมาที่กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคอะค่ะอาจารย์
สามารถ ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายที่ดิฉันมองว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็น
ค่ะ
smart ผู้บริโภคเนี่ยผู้บริโภคที่ฉลาดเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่า เราเห็นข้อมูลผลิตภัณฑ์เบื้องต้นเนี่ยเราใช้ข้อมูลตรงนั้นให้เป็นประโยชน์อย่างไรนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้องไหมนะคะวิธีการก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยเกิดปัญหาเหมือนกันว่ามีการใช้ผิดประเภทนะคะก็คือเขาให้เอามาทำเขียนชัดเจนว่าให้ใช้วิธีการใช้แบบนี้แต่ว่าเราเอาไปใช้วัตถุประสงค์อย่างอื่นอันนี้ก็คืออยากจะเรียนผู้บริโภคว่าบางครั้งเนี่ยการอ่านฉลากมีความสำคัญ
อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
เพราะว่ามันมีการเหมือนกันที่มีเขาเรียก misuse คือเอาไปใช้ผิดประเภทเนี่ยพอมันเกิดปัญหาหรืออันตรายเนี่ยมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยมันเขาเรียกว่าเกิดข้อร้องเรียนอะไรมันก็จะทำได้ความยากลำบากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะดิฉันจะเรียนนิดนึงว่าด้วย ผู้ประกอบการเองเนี่ยในเมื่อเขามีความรับผิดชอบในเชิงของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดและหลังการวางตลาดเนี่ยถ้าพวกเราในฐานะที่ผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แล้วเรามีข้อสงสัยเช่นมีอาการไม่พึงประสงค์นะจากการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะหรือมีความต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราใช้แล้วเกิดอันตรายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันเกิดจากการใช้สินค้าที่เราซื้อมาเนี่ย ตอนนี้มันจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบของผู้ประกอบการเหมือนกันในการที่จะบันทึกนะคะข้อร้องเรียนหรืออาการไม่พึงประสงค์จากการใช้สินค้าเครื่องสำอางเนี่ยท่านสามารถที่จะติดต่อไปยังแม้กระทั่งเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือผู้ประกอบการที่โชว์อยู่บนฉลากว่าท่านใช้แล้วมีความสงสัยหรือรู้สึกอย่างเงี้ย แล้วก็ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ที่จะบันทึกและเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไว้ที่ บริษัทเขาแล้วก็พร้อมที่จะยื่นกับภาครัฐถ้าเกิดกรณีที่เป็นอาการไม่พึงประสงค์ชนิดรุนแรงนะคะอันนี้เขาจะมีกฎหมายที่ดูแลตรงนี้อยู่ด้วยแล้วก็ในทางเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าผู้บริโภคเองเนี่ยอยากจะไม่อยากจะรายงานตรงนั้นไปยังเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือผู้ประกอบการผู้บริโภคอยากจะรายงานอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ที่ตัวเองประสบพบเจอเนี่ยกับภาครัฐ ก็สามารถที่ติดต่อมายังอย.หรือแม้กระทั่งสคบท่านก็มีchannel ในการที่จะติดต่อสื่อสารจะเห็นว่า ผู้บริโภคอ่ะเรามีทางเลือกนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสินค้านะคะตามที่เราต้องการแล้วตอนนี้เครื่องสำอางเป็นเขาเรียกเป็นสินค้าเคลื่อนไหวเร็วนะ fast moving product นะคะมีให้เลือกหลากหลาย ขอให้ท่านได้ใช้ประสบการณ์นะคะแล้วก็ความรู้ที่ท่านได้จากการแชร์ร่วมกันเนี่ยลองเอาไป <laughs> ประกอบการเลือกซื้อสินค้าที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้รับการปลอดภัยในการใช้นะคะคุณนกดิฉันก็มีแนะนำประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะอาจารย์คะยังมีเวลาอีกสักหน่อยช่วงท้ายนี้อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมจะฝากคุณผู้ฟังทางบ้านหรือผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องสำอางเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากคุณนก
ค่ะค่ะ
ดิฉันเองเนี่ยอยากจะอันนี้เป็นทั้งในส่วนตัวแล้วก็ในนามของสมาคมแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนักวิชาการของประเทศเนาะดิฉันอยากจะให้ผู้ประกอบการเราเองเนี่ยเรามีความมั่นใจนะคะภูมิใจในการที่เราเป็นนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการในประเทศไทยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมี เจตนาดีในการผลิต แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะต่อผู้บริโภคณวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดท่านเนี่ยสามารถที่จะครอง ความเป็นจริยธรรมทางธุรกิจได้เนี่ย ธุรกิจของท่านเนี่ยจะมีความมั่นคงและจะเติบโตและดิฉันเชื่อว่าทุกหน่วยงานนะคะภาครัฐเนี่ยพอเขาเห็นว่าธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยเป็นตัว drive ธุรกิจของประเทศเนี่ยท่านจะได้รับการสนับสนุนนะคะทุกรูปแบบแล้วก็อย่ากังวลนะถ้าเกิดท่านทำดีเนี่ยท่านจะไปได้ไกลไปได้นานแล้วก็ดิฉันมองว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยดิฉันเองก็เชื่อมั่นว่า ดิฉันจะเลือกเฉพาะสินค้าที่ผลิตจากผู้ประกอบการดีเพราะว่านั่นคือเป็นความในฐานะผู้บริโภคคือ จะยึดมั่นแล้วก็จะเปลี่ยนสินค้าน้อยมากถ้าเกิดไม่จำเป็นอันนี้คือมุมมองผู้บริโภคเนาะถ้าเกิดว่าเลือกแล้วว่าเอ้ยมันมีคุณภาพดีมันปลอดภัยในการใช้แล้วก็ใช้ได้คุณภาพตามที่เขาเคลมเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันขายของมันเองตัวสินค้าเนี่ยเราไม่ต้องไปโฆษณาเยอะผู้บริโภคเองก็คือจะมีความ
<chuckles> ค่ะ
trust หรือความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นในสินค้าเราที่ผลิตจากผู้ประกอบการดีได้มาตรฐานดิฉันมองแล้วก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะคะคุณนกขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์รายการในวันนี้ก็ได้พูดคุยกันครบทุกประเด็นนะคะทั้งตอนที่1กับตอนที่2เกี่ยวกับการผลิตเครื่องสำอางที่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคต้องรู้ส่วนคุณผู้ฟังนะคะในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะก็ควรสังเกตเลขจดแจ้งเครื่องสำอางที่ปรากฏอยู่บนฉลากเครื่องสำอางโดยสามารถตรวจสอบเลขที่ใบรับจดแจ้งได้ด้วยตัวเองผ่าน4ช่องทางนะคะย้ำอีกครั้งนะคะคือผ่านทาง LINE FDA ไทยเช็คชัวร์แชร์อย. Smart Application เว็บไซต์อย. www.fda.moph.go.th และเว็บไซต์อย.com ค่ะ สุดท้ายนะคะดิฉันขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะดร.เภสัชกรหญิงนีรนาถ จินะชัยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเครื่องสำอางสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยเป็นอย่างสูงค่ะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตเครื่องสำอางที่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคต้องรู้ตอนที่2วันนี้ค่ะได้ข้อมูลกับอาจารย์ครบถ้วนมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์อย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้ารับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เช็คเลขอย.ของเครื่องสำอางยังไง
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกหลอกลวงจากการโฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง จนไปหลงซื้อมาใช้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ oy.com แล้วมองหาเมนูตรวจเลขผลิตภัณฑ์ หรือผ่านทาง LINE @FDA ไทย กดเมนูเช็คเลขผลิตภัณฑ์ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถตรวจสอบได้แล้วครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นผ่านมาตรฐานอย.หรือหลอกลวง ทุกปัญหาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพอย.มีคำตอบ มาร่วมเช็คชัวร์แชร์กันได้ที่อย. Digital Library กันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม FDA ไทยกันด้วยนะครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ